รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร้านอาหาร Why Here Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทา
รายการไปเที่ยวจ้าสัปดาห์นี้ ปิงปองและนินิวยังอยู่กับเต๋อรัตนันกันที่จังหวัดระยอง
พี่เต๋อเวลาพี่เต๋อมาทะเลอ่ะพี่เต๋อมาทำไม
ก็เรื่องของมึงถามอะไรเนี่ย
เรามาจริงจ้า
กูเห็นแล้วค่ะ
ตรงที่อะไร
ว่าถกอย่างนี้มันก็วิ่งได้
จะเฮฮาร่าเริงกันเบอร์ไหน ไปเที่ยวพร้อมๆกันได้เลยจ้า
EP ที่แล้วนี่ทุกคนเราไปเที่ยวที่ในเมืองระยองแต่ EP นี้ทั้ง EP เราจะอยู่กันแต่ในเกาะ
เสม็ดจ้า
ใจความสำคัญในการมาเสม็ดฉันจะพาไปเที่ยวตอนท้ายคลิปค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วไป
ไปเที่ยวเสม็ดกันจ้า
เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตมาทุกยุคทุกสมัย แน่นอนว่ามาที่นี่จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศท้องทะเลอันกว้างไกล น้ำใสแจ๋ว ที่สำคัญมีกิจกรรมหลากหลายให้ได้เลือกพักผ่อนหย่อนใจ ได้ตามอัธยาศัยจ้า
พี่เขามารอกันอยู่แล้วค่ะพี่เต๋อ
ใครมารออ่ะ
มาที่กิจกรรมแรกเลยจะเป็นกิจกรรม
สวัสดีครับ
ล่องเรือเที่ยวเกาะเสม็ด
พี่ตาวพี่ตาวหนุ่มระยอง
ของพี่ฉันไม่ได้เลยเลยไง
และคนที่จะพาทั้ง 3 คนไปเที่ยว ไม่ใช่ใครที่ไหน พี่ตาวเจ้าถิ่นระยองคนดีคนเดิมนี่เอง
วันนี้กิจกรรมที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีดำน้ำด้วยกัน4เกาะนะครับ
ดำน้ำสี่เกาะเลยฮะ
ใช่ครับดำน้ำเกาะกูดีเกาะทะลุเกาะค้างคาวแล้วก็เกาะขามครับ
โอ้โห
กิจกรรมตกหมึกพายคายักนะครับ แล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนไปเดินเล่นบนเกาะ
เรือที่เราจะลงนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรคะพี่
เป็นเรือของซีคิงครับ
อ๋อซีคิง
คือตอนนี้จิตอะไม่รู้เลยว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าพี่ตาวจะนำพาเราไปแล้วกัน
ได้
ครับผม
กันด้วยนะคะ
ได้ครับ
เย้
ไปเลย
ลุยกันเลยดีกว่า
วันนี้ทั้ง 3 คนใช้บริการของซีคิงเพราะเขามีทริปท่องเที่ยวเต็มอิ่มแบบจุใจ แบบที่พี่ตาวเขาว่าเลย ทั้งดำน้ำ ตกปลา ตกหมึก ได้เล่นน้ำทะเล รวมถึงจุดถ่ายรูปสวยๆ เขาพาไปเที่ยวกันรอบเกาะเสม็ดสมชื่อซีคิง เจ้าแห่งท้องทะเลเลย
สวยมา
เย้
ถึงแล้วครับผมเกาะทะลุครับผม
เกาะทะลุ
สวยอ่ะ
ครับผมเกาะทะลุเนี่ยเขามีเรื่องเล่านะครับผม
ยังไงฮะ
ก็คือว่าพระอภัยมณีเนี่ยเขามาติดนางเงือกอยู่เกาะนี้
อ๋อ
ผีเสื้อสมุทรอ่ะเขาเลยเอากระบองมาเฟี้ยงมาโดนเกาะทะลุตรงนี้ครับ
แล้วตรงขอบหินตรงโขดหินตรงข้างหน้าเนี่ยทำไมมันเขามีลักษณะเหมือนใบหน้าคนที่กำลังเบลอ
ทำไง
อันนี้ตำนานว่ายังไง
อ๋อมันเป็นช่องโยนีครับผม
เฮ้ย
อ๋อคือตรงนี้ก็จะเป็นจุดแบบถ่ายรูปเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วส่วนที่จุดดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ด้านหน้าของเกาะ
อ๋อเอาตรงนี้
นั้นตรงนี้เราขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมฮะ
มา
สักนิดนึงเช็คอินหน่อยเช็คอินหน่อยถ่ายรูปเช็คอินหน่อย
เช็คอินถ่ายรูปสวยๆกันให้จุใจเลยนะ แล้วอย่าลืมเอารูปมาอวดกันใน IG กันด้วยล่ะ
ตอนนี้กำลังตกหมึกอยู่ครับผมเพราะวันนี้มีกินหมึกซาชิมินะครับผม พี่ตกแบบเหมือนง่ายมากตกปุ๊บขึ้นปั๊บตกปุ๊บขึ้นปั๊บ
ดูน้องมาจริงๆจ้า
เห็นแล้วค่ะ
นี่ตรงที่อะไร
และก็มาถึงจุดที่ทางซีคิงบอกว่าจุดนี้แหละหมึกกับปลาเยอะ ให้ปิงปองนินิวและเต๋อได้ลองตกปลาตกหมึกกัน มาดูกันสิว่าวันนี้เต๋อจะตกหมึกได้อย่างที่ตั้งใจไว้ไหม
เอ้ยได้จริงเลยอ่ะ
ได้จริงๆจ้าได้เยอะมากหมึกชุ่มๆมากเลยนะ โอ้ยและนี่ก็คือปลาหมึกที่ตกจากเรือเมื่อกี้จ้าพี่เต๋อเธออยากกินไม่ใช่หรือนี่เอาไปเลยจ้าจะให้เธอชิมไงนี่มันเป็นสิ่งที่เธอต้องการำยำนี้
ย
เฮ้ยกรุบกรอบ
ส่วนที่เห็นว่าตรงนี้เป็นตาปลาเลาะมาจากของอีนิวค่ะ
กินได้เลย
หน่อย
พี่เต๋อก่อนดิพี่เต๋อเป็นพี่อ่ะ
โอ้ง่าย
เอาว้าว
ดูจากหน้ารู้เลยว่าอร่อย
รสชาติเป็นยังไงอธิบายดิมีความคาวทะเลไหมหรือ
คล้ายๆกินตาปลาทูปะ
ได้ปิงปองกินสิลอง
ไม่
ลองดู
เอาน้ำจิ้มอะไร
เนี่ยร่างกายมันจะแข็งแรงได้ไง
โหร่างกายเราไม่แข็งแรงค่ะแต่ตาปลามันเคี้ยวอะไรก็ไม่รู้ไม่เอาค่ะกินนะ
เป็นไงจ๊ะ
กินทุกอย่างเลยเหรอเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาโปรตีนหลักๆในชีวิตจะพอแล้วค่ะเป็นยังไงคะ
ไม่รู้เรื่องก็เกินไปเลย
เอาภาพเหรอ นี่แต่จะบอกคุณผู้ชมนะฉันบอกเลยนะว่าถ้าเราขึ้นของเรือของทางซีคิงมาเนี่ยเขาเนี่ยดำน้ำจนเหนื่อยถ่ายรูปจนเหนื่อยแล้วมีอาหารเตรียมพร้อมนะคะคุณเชฟนี่แผนกล้องไปค่ะ
น่ากินมาก
นี่
เชฟเอก เชฟเอกมีอะไรบ้างครับผมถ้าเป็นมาดำน้ำกับซีคิงมีอะไรกินบ้างครับ
ก็มีบาร์บีคิวครับมีอาหารยำมีของทอด
กินเลยจ้า นี่บาร์บีคิวจ้า
ไก่ทอดยำ
ยำ
ผลไม้
ไข่เค็ม
เพิ่มไข่เค็ม
อร่อยมาก
แต่ไฮไลท์ของเราก็คือจะเป็นตัวซาซิมิครับ
คุณผู้ชมนั้นตอนนี้เราขอพาพี่เต๋อกินให้สะใจก่อน
เย่
แล้วเราจะไปที่ต่อไปกันนะคะ
ก่อนที่จะเดินทางไปดำน้ำกัน พี่ๆเขาก็ให้ไปเติมพลังกันสักก่อน ทริปท่องเที่ยวของทางซีคิงนอกจากจะพาไปเที่ยวรอบเกาะเสม็ดแล้ว อีกหนึ่งบริการที่ประทับใจปิงปองนินิวและเต๋อก็คือ ได้ทานอาหารฝีมือเชฟของทางซีคิงกันริมทะเล โอ้โห แล้วดูอาหารแต่ละอย่างที่เชฟจัดมาสิ น่ากินทั้งนั้นเลย รวมถึงปลาหมึกสดๆ ที่เพิ่งตกได้ เชฟเขาก็เอามาทำซาชิมิ ให้ได้กินกันตามที่ตั้งใจไว้อีกด้วย ช่วงนี้ให้ทั้ง 3 คนได้ทานอาหารกันให้เต็มอิ่ม และเดินเล่นริมชายหาดสบายๆกันไปก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าไปเที่ยวกันให้รอบเกาะเสม็ดเลยจ้า